ณ พื้นที่ของโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยเทศบาลเมืองวารินชำราบ ไม่ได้มีเพียงก๊าซชีวภาพหรือไบโอก๊าซจากบ่อฝังกลบขยะเท่านั้นนะคะ แต่ที่นี่ยังมีการสานต่อโครงการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล น้ำมันที่ผลิตจากน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ใช้แล้ว เพื่อทดแทนการใช้พลังงานเชื้อเพลิงที่นับวันจะหมดไปค่ะ
สำหรับโครงการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชใช้แล้วของเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับ เริ่มต้นจากโครงการอาหารปลอดภัยของรัฐบาลดังนั้นเทศบาลเมืองวารินชำราบจึงได้เล็งเห็นประโยชน์จากน้ำมันพืชใช้แล้วตัวนี้ จึงได้ทำการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป งดการใช้น้ำมันทอดซ้ำหลังจากนั้นเราจึงได้เก็บรวบรวมมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล จากน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ใช้แล้วกอบกับในปีพุทธศักราช 2549 เราได้รับการสนับสนุนเครื่องผลิต น้ำมันไบโอดีเซลจากสำนักงานพลังงานภูมิภาคที่ 7 ซึ่งสามารถผลิตได้ครั้งละ 150 ลิตรครับ
การต่อยอดทางความคิดด้วยการพัฒนานวัตกรรมเดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้งาน เป็นผลให้เกิดการใช้พลังงานทดแทนอย่างคุ้มค่าสูงสุดค่ะ เพราะในขั้นตอนการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลของที่นี่ ออกแบบให้สามารถใช้พลังงานความร้อนจากก๊าซชีวภาพที่ผลิตได้จากบ่อฝังกลบขยะ นอกจากนี้แล้วน้ำมันไบโอดีเซลที่ผลิตได้ก็ยังนำไปเป็นเชื้อเพลิง คู่กับก๊าซชีวภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้า จึงนับเป็นการนำร่องการใช้พลังงานทดแทนที่เห็นเป็นรูปธรรมของเทศบาลเมืองวารินชำราบค่ะ
พวกเราเทศบาลเมืองวารินชำราบใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม เย้
เทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีไม่ได้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คอยดูแลทุกสุขประชาชนแต่เพียงผิวเผิน แต่วันนี้เทศบาลเมืองแห่งนี้ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสิ่งแวดล้อมของบ้านเกิด และมีความพยายามที่จะพัฒนานวัตกรรมเพื่อพลังงานทดแทนอันมีค่าของประเทศชาติอีกด้วยค่ะ
ปริมาณขยะที่กบฝังนะครับก่อให้เกิดแก๊สธรรมชาตินะครับในอดีตที่ผ่านมา แก๊สนั้นเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เพราะในช่วง 2-3 ปีนี้เรามองว่าแก๊สนั้นน่าจะมีปริมาณมากขึ้นก็เลยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของแก๊สนั้นก็เลยนำมาใช้ผลิตให้เป็นไบโอแก๊สนะครับซึ่งไบโอแก๊สที่เกิดขึ้นนั้นขณะนี้เราเอามาเพื่อผลิตไฟฟ้านะครับได้ประมาณ5กิโลวัตต์เพื่อให้แสงสว่างภายในบ่อบำบัดขยะของเรานะครับรวมทั้งถึงน้ำมันพืชที่มีการใช้ ในเขตเทศบาลของเรานะครับเราก็จะนำมาทำเป็น ไบโอดีเซลนะครับซึ่งลดขยะของเทศบาลในปัจจุบันนี้รวมทั้งเครื่องจักรหลายๆเครื่องนะครับเราก็ได้ใช้ไบโอดีเซลที่เราผลิตใช้งานอยู่ครับ
แม้พลังงานทดแทนที่เกิดขึ้นณบ่อฝังกลบขยะของเทศบาลเมืองวารินชำราบแห่งนี้จะไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคม แต่มันคือบทสะท้อนผลงานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างรัดกุมของที่นี่ และยังเป็นภาพของการต่อยอดทางความคิดให้เกิดการพัฒนาเป็นนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์พลังงานทดแทน พลังงานเชื้อเพลิงอันมีค่าของเมืองวารินชำราบ ซึ่งจะเอื้อประโยชน์อันมหาศาลต่อประเทศชาติของเราในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ